สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้นจะมารีวิวนะครับกับของราคา 1 บาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับทิชชู่เปียกราคา 1 บาทนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้มีการผสมอะโวคาโดด้วยนะครับและก็ข้างในนี้มี 12 ชิ้นนะครับก็นะครับเห็นเขานะครับเขียนว่าสามารถใช้เช็ดหน้าได้นะครับเพราะว่าสามารถใช้ทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางได้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนี้ออกมานะครับกับเนื้อทิชชู่อ่ะมันเขียนว่า 12 ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับอย่างแรกนะครับในเรื่องของ เนื้อผ้าเนี่ยไม่ต่างอย่างเนื้อผ้าของทิชชู่เปียกทั่วไปนะ เฮ้ยแต่กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอมกว่าทิชชู่ทั่วไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นที่ดูนะครับในโฆษณาที่เขียนว่าเป็นแบบที่เอาไว้เช็ดหน้าได้ เขาเขียนนะครับว่าเป็นไว้ใช้พวกเช็ดหน้าแล้วก็ใช้เช็ดเครื่องสำอางนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เนี่ย เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับกับอันนี้นะครับกับทิชชู่ราคา1 บาทนะครับที่เป็นทิชชู่เปียกนะครับใครสนใจร้านนะครับเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวข้อเสียมาอีกนิดนึงอะมั้งถ้ากดแรงๆนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นขาดง่ายนิดนึงนะครับแต่ว่าโอเคนะครับก็กลิ่นก็ดีนะครับแล้วก็ เนี่ย เนื้อผ้าก็ใช้ได้ถ้าเกิดเทียบกับของราคา1 บาทนะครับให้ผ่านอยู่นะครับกับของตัวนี้นะครับและก็ถ้าเกิดใครอยากได้ราคา1 บาทซื้อทันช่วงโปรโมชั่นด้วยนะจ๊ะเพราะพี่อันก็ซื้อช่วงโปรโมชั่นมา1 บาทนะครับก็เดี๋ยวนี้ของ1 บาทมันแป๊บเดียวนะครับมันขึ้นมาแป๊บเดียวไม่ได้ขึ้นมานานนะครับดังนั้นก็ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับที่เราจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ